อีของโรงสีข้าวเนี่ยต้นทุนอนละหกบาท เอ้าซิลิโคนซิลิโคนนะฮะแพ็คแม่งใส่ถุงพลาสติก กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะตอนนี้นะครับเราก็เจอข่าวกันอีกเช่นเคยนะฮะอัปเดตกันสักหน่อยข่าวนี้ฮะโอ้โหบุกทลายโรงงานจริงๆแล้วนี่เขาบุกจับกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วฮะแต่ว่าหลักฐานพยานก็คงเพิ่งจะครบถ้วนนะฮะก็เลยได้แผนผังตามที่เห็นตามนี้ฮะโอ้โหผลิตซิลิโคนกันที่โรงสีข้าวนะฮะเป็นโรงงานที่ครอบคลุมมากนะฮะนอกจากสีข้าวได้แล้วยังผลิตซิลิโคนได้อีกก็จากโมเดลนี้จะเห็นว่ามันเป็นตัวแทนใช่ไหมฮะเอาไปขายให้กับคลินิกคลินิกนึงอ่านชื่อเอาเองนะก็คงไม่โดนเขาฟ้องละมั้งเพราะเป็นข่าวไปแล้วนะแล้วคลินิกเนี้ยก็กระจายไปอีกสามสิบกว่าคลินิกนะฮะจะบอกว่าหลายๆคลินิกในนี้ก็มีคลินิกดังอยู่ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใช่ว่าจะขายทำจมูกให้คนไข้เนี่ยในราคาแบบถูกด้วยแพงด้วยทีเนี้ยราคาที่เขาเอามาทำเนี่ยก็จะแบบแกว่งกันหน่อยประมาณช่วง ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทเช็ดโดห้าหมื่น เลยเหรอใช่ครับถ้าบางคลินิกที่เขาดังๆหน่อยเขาก็ ห้าหมื่น นะฮะแต่ว่ามาสั่งซื้อซิลิโคนเจ้านี้นั่นเองนะฮะซึ่ง packaging นี่คือจะบอกว่าโอ้เชี่ยมากแบบนี้ฮะเอ้าซิลิโคนซิลิโคนนะฮะแพ็คแม่งใส่ถุงพลาสติกคิดว่าสะอาดไหมนี่คือฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะฮะทีนี้ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนเราไม่ได้เห็นซิลิโคนด้วยเช่นจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิลิโคนฟิลเลอร์โบท็อกซ์หรือว่ายาอะไรก็ตามหรือวิตามินสินค้าจะเอาอะไรเข้าร่างกายตัวเองกรุณาขอดูกล่องด้วยนะครับขอเช็คให้เรียบร้อยสกงสแกนได้ก็สแกนไปว่าของแท้หรือเปล่าที่เรามาดูเรื่องของซิลิโคนกันพี่หมอเคยทำคลิปเรื่องของซิลิโคนจมูกไปนะฮะคลิปเก่ามากคลิปนี้ อ้างอิงหลายคลิปใช่ไหมคลิปนั้นน่ะเคยพูดถึงราคาซิลิโคนจมูกราคาหลักร้อยใช่ป่ะนั่นต้นทุนก็ถูกแล้วอีของโรงสีข้าวเนี่ยต้นทุนอนละหกบาทหกถึงแปดบาทแล้วคิดดูว่าคลินิกดังนะครับที่เอาไปขายแบบทำจมูกทีเดียว สี่ห้าหมื่นเนี่ยโอ้พระเจ้าฟันกำไรมหาศาลทีเนี้ยให้ความรู้แล้วกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของข่าวนะฮะแต่ความรู้ที่จะให้วันนี้ก็คือเรื่องของเกรดของซิลิโคนว่าเฮ้ยซิลิโคนมันมีอยู่กี่แบบอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งซิลิโคนเนี่ยเดี๋ยวแยกให้ฟังฮะถ้าพูดถึงแค่ซิลิโคนซีแค่ซิลิโคนนะไม่ได้พูดถึงการเสริมจมูกเพราะถ้าเกิดการเสริมจมูกเนี่ยก็จะมีการผ่าอยู่สองแบบก็คือ closed surgery open surgery อันนี้ช่างมันไม่มีอะไรมันก็จะใช้เนื้อเยื่อของร่างกายเราเองหรือซิลิโคนแต่วันนี้เราจะระบุลงไปแค่ซิลิโคนเท่านั้นนะฮะซึ่งซิลิโคนจมูกนะครับจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆครับก็คือเป็นสำเร็จรูปนะครับแบบสำเร็จรูปเนี่ยก็คือมาเป็นแท่งละเรียบร้อยพร้อมใส่เลยอันนี้ง่ายนะครับอยากได้ทรงแบบไหนก็มีสำเร็จมาให้เลยแบบที่สองคือมาเป็นแท่งเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆแล้วหมอมาตะไบ <laughs> มาตะไบเอาจนได้รูปทรงที่เหมาะสมนะครับแต่จริงๆแล้วแบบสำเร็จรูปก็มีหมอมาตะไบเพิ่มก็มีนะฮะเช่นอะไรบางคนบอกว่าปลายจมูกมันดีอยู่แล้วมันสวยแล้วแต่อยากได้ตรง hump ให้แบบมันมีความโด่งขึ้นมาหน่อยเขาก็อาจจะเอาซิลิโคนสำเร็จรูปเนี่ยมาตัดตรงปลายทิ้งแล้วก็เหลาตะไบและเสริมแค่ตรงส่วนสันจมูกก็พออ่าแบบนี้ก็ทำได้นะฮะซึ่งถามว่าซิลิโคนพวกเนี้ยมีจากประเทศอะไรบ้างมีเยอะครับผมมีตั้งแต่เกาหลี ฝรั่งเศส อเมริกา บราซิลก็มี หรือกระทั่งซิลิโคนจากประเทศไทยเองก็มีผลิตด้วยนะฮะทีนี้ก็ต้องไปดูเรื่องเกรดของการผลิตแล้วกัน เพราะว่าการผลิตเนี่ยของพวกสินค้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนเวชสำอาง วิตามิน ครีมต่างๆพวกนี้นะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองเกรดย่อยๆนะครับก็คือ หนึ่ง เป็นเรื่องของ food grade อีกอันหนึ่งก็คือเป็น medical grade ต่างกันตรงไหน มันไม่มีนิยามโดยเฉพาะนะครับว่าเฮ้ยไอ้คำว่า medical grade กับ food grade แยกกันตรงไหน แต่เขาให้นิยามว่า food grade คือเป็นการควบคุมการผลิตเทียบเท่ากับการผลิตอาหาร ส่วน medical grade ก็คือเป็นการควบคุมการผลิตเลือกสารให้ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับยาที่ใช้ในโรงพยาบาลมันเลยไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวว่าเอ้ยจะต้องมีอันนั้นอันนี้นะครับถึงจะเป็น medical ลองไปหาดูได้ มันก็จะมาระบุเป็นคำกว้างๆแบบนี้นะแต่นอกจากแบ่งซิลิโคนออกตามรูปแบบที่ได้ สอง แบบเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ มันสามารถแบ่งตามความแข็งได้อีกนะครับ ได้อีก สี่ แบบครับผม ก็คือแบบ hard medium soft แล้วก็ ultra soft นะฮะ ก็คือไล่ตามความแข็งเลยนิ่มมากแข็งมาก อันนี้ไปคุยกันหน้างานกับคุณหมอเอาเองนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของซิลิโคนในบ้านเรานะครับ ที่นิยมกันละกันในประเทศไทยนะครับ อันดับหนึ่งเลยได้ยินบ่อยมากนะครับทรงขาตั๊กแตนหรือว่า mantis นั่นเองครับหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นทรงลักษณะมีขาครอบลงมานะครับเพื่อกันกับการเคลื่อนที่ของพวกซิลิโคนพวกนี้นะฮะแล้วก็กันพวกการทะลุของตัวซิลิโคนด้วย อันนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆของประเทศไทยนะฮะอันต่อมาครับผมบาร์บี้ซิลิโคนนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ slope ลงมาเล็กน้อยนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบไม่โด่งมากอะแล้วพอพอมีสันจมูกอยู่บ้างนะครับเขาจะเลือกเป็นลักษณะของ Barbie shape นะฮะอันต่อมานะฮะก็คือ brown ซิลิโคนครับตรงชื่อเลยครับสีน้ำตาลอ่าอันนี้เป็นลูกครึ่งผสมกันนะฮะระหว่าง mantis กับบาร์บี้ตัวเนี้ยผสมยังไงคนที่มี slope บ้างพอสมควรไม่ต้องการให้พุ่งมาก และต้องการให้มีปลายพุ่งอ่ะ slope น้อยแต่พุ่งปลายบางทีเวลาพุ่งปลายมันจะเกิดอย่างนี้เว้ยถ้าเป็นสีใสอาจจะสะท้อนแสงทำให้เกิดรู้สึกปลายจมูกมันดูเงาเงามันดูไม่ธรรมชาตินะครับเขาก็เลยทำเป็นสีน้ำตาลขึ้นมาเพื่อที่เวลาเจอแสงสะท้อนเนี่ยมันจะได้ไม่มีการสะท้อนเป็นเงาวิบวับถัดไปก็จะดูสีเนื้อนั่นเองครับผมส่วนอันต่อมานะครับที่นิยมมากๆก็คือเป็น Cinderella shape นะฮะอันนี้ก็คือคล้ายๆกับบาร์บี้แต่ว่าสันจะพุ่งมากเป็นพิเศษนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบสันจมูกแบนแบนมากๆนะนี่ก็เป็นแบบซิลิโคนคร่าวๆแล้วกัน วันนี้ให้แบบพอหอมปากหอมคอนะฮะแต่แค่จะบอกว่าไม่ว่าการผลิตอะไรยังไงก็ตามนะครับพวกนี้เราควรดูแบรนด์ดูประเทศนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่สำคัญคือดูสินค้าก่อนด้วยนะฮะว่าเฮ้ยที่จะเอาใส่ให้จมูกเราอ่ะมันของแท้ไหมตรวจสอบให้ดี แต่บางทีก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดมากกว่าเดิมอีกเพราะมันมีหลายๆเคสหลายๆคลินิกไม่ได้บอกว่าคลินิกไหนนะฮะลองไปหาเอาเองแล้วกันมีการสลับยาสลับคลินิกพี่หมอเคยพูดเรื่องของน้องพี่หมอเคยโดนสลับยาจากคลินิกที่หนึ่งมาแล้วไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะฮะก็แค่นั้นแหละคือต่อหน้าบอกยี่ห้อนี้แต่พอลับหลังจะทำปุ๊บสลับยาเฉยดีนะน้องมันตาไวมันเห็นนะฮะจมูกก็เช่นกันบางทีเอากล่องมาให้ดูเป็นตัวนี้แบบนี้ทำจริงเอ้าแม่งสลับกล่องสลับอะไรของกูเฉยเลยแล้วบางทีก็ให้กล่องกลับบ้านไอ้กล่องกลับบ้านมั่นใจได้ไงว่าเป็นกล่องที่เราใช้จริงๆอย่างที่บอกยุคนี้กลเม็ดการโกงคือเยอะแยะไปหมดแล้วก็ได้แค่เตือนแล้วก็เป็นห่วงคนไข้แล้วกันนะฮะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาแค่เตือนภัยกันเวลาใครจะทำอะไรเสริมความงามก็ ตรวจสอบข้อมูลกันให้ดีนะครับเงินอยู่กับเรานะครับอย่าต้องอย่าเพิ่งไปรีบจ่ายนะฮะตรวจอะไรทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วค่อยชำระเงินก็แค่บอกว่าจริงๆแล้วมันแล้วแต่คอนเซปต์คลินิกเขาแหละแต่ว่าสำหรับพี่หมอไม่มีนะครับการที่จะต้องไปเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยมาทำเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้จะทำอะไรบ้างนะครับเซลล์ไม่ใช่หมอนะฮะดังนั้นกรุณาเชื่อหมอให้คุณหมอทำตรวจให้เสร็จเรียบร้อยใช้บริการให้เสร็จแล้วค่อยจ่ายตังค์อันนี้แนะนำไว้นะฮะเงินอยู่ในกระเป๋าเราจงเก็บไว้ให้ดีอย่าจ่ายก่อนแล้วเราทำทีหลังนะจ๊ะโอเคพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันไหนช่างมันเถอะไม่รู้แล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ